อันนี้ก่อนก็ได้
ไส้เลย
ไส้หมู
ไส้หมูครับ
ไส้หมูครับ กัดดู ดึงเลยลูกดึงเลย สวัสดีครับ วันนี้แม่ยุ้ยกับน้องไนท์จะพาพี่ๆทุกคนมากินอะไรนะหมูย่าง
หมูย่างครับ
หมูย่างครับเอากินเลยลูก เอาไหนบ้าง
แซ่บๆนะครับ
แซ่บๆนะครับ อันนี้ไส้ เนี่ยถ้าอันนี้จะเหนียวนิดนึงอันนี้ก็ชิมดูอันนี้ก่อนก็ได้
ไส้เลย
ไส้หมู
ไส้หมูครับ
ไส้หมูครับ กัดดู ดึงเลยลูกดึงเลย แตงกวาอร่อยไหม เออเนี่ยอันนี้อร่อยกินเลย ไส้หมู เพื่อนๆดู เด็กๆกินผักนะ กินผักร่างกายจะได้แข็งแรงอันเนี้ยเอาไหมลูกอันเนี้ยอันนุ่มนะอันเนี้ย โอ้ย โอ้ย ข้างล่างจิ้มหวานเนาะ โห อันนี้อร่อยไหมแม่ขอชิมดูหน่อยได้ไหม ผักเนี้ยหวานไหม มันก็กรอบดีนะ เอาน้อยๆสิลูก เอาน้อย
ครับ แซ่บเนาะ
แซ่บเนาะ โชว์นะ พี่ๆโชว์ดูสิ อร่อยจัง ไม่กินบ้างนะ มันเหนียวเกินอันนี้มันเหนียวเกินไม่เป็นไรหรอก เอานี้สิ อันนี้มันนุ่ม นั่นแหละกินเลย นั่นแหละ น้ำจิ้ม ใส่ เผ็ดสะใจดี
กับพี่น้อง
อะไรนะ
อร่อยครับพี่น้อง
อร่อยครับพี่น้อง เนี่ย จิ้มละ จิ้มนะ โอ้ย <laughs> โดนน้ำเหนียวสิเอาถือใส่นี่ลูกใส่นี่
เผ็ดแล้วอ่ะ
เออเผ็ดแล้ว
เผ็ดแล้วขอเอาไปเปิดตู้เย็น
เขาไปเปิดตู้เย็น เอากินน้ำเอาเปิดตู้เย็น ไปแล้วค่ะเปิดตู้เย็นก่อน เอาในแม่เปิดให้ เอาแกะตู้เย็นดิลูก เอามา มา อ่ะนั่งต่อ เออตั้งเลย เอานุ่มๆอ่ะ หัวหักแล้ว
กินเกลือมั้งอะ
เอานะ
น้ำมาคือน้ำ
เอาเนี่ยนุ่มๆเนี่ยนุ่มๆ เอา เอาแกะข้างนอกลูกติดฟัน แต่อยากกิน อยากชวนพี่ๆกินแต่ติดฟันไปแกะข้างนอกลูก แกะข้างนอก กินยังอ่ะ กินต่อนี่นี่อันนี้นี่เออกินต่อ เดี๋ยวแม่แกะอันนี้ให้
แกะ
เออเอาเลย อ่ะไม่ละ
แกะ
ชิมเลย น้ำ ไม่อยากนั่งด้วยอ่ะ เอาเลย นั่งบนแม่ จุ่มเลย แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ ล้ำขนาด <laughs> มันเหนียว มันเหนียวก็อยากกินจะลูกอันนั้นอ่ะ
น้
มันเผ็ดแต่มัน อร่อย แซ่บอีหลีเด้อ ไส้
ำ หิวดีแล้ว หายหิวแล้วสินะ ได้กินทั้งเวลาเกือบหิวไม่ไหวแล้ว ถ้าหนูหิวหนูตาย ทำไมแม่ทำแซ่บจัง ถ่ายคลิปให้หนูกินแล้วแซ่บจัง แม่ถ่ายคลิปแม่กินไปทำไมมันแซ่บจัง หนูเองก็แซ่บจัง
นั่นเหรอ หมู ไหนเสียงอะไรเล่นเบเบลดมันดังอะลูก แซ่บอีหลีเหมือนอะไรว่าเนี่ย อร่อยมากค่ะ คอหมูย่าง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แม่ยุ้ยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ลาแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ๆ